งูกินปลานะครับ ในปลาหมอ โดนงูกัดครับ นี่ครับงู งู งูกินปลา งูอนาคอนด้า กินปลา เอา ปลาหมอตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ นี่ครับหางหาง อาจจะเป็นหางครับ นี่ งูกินปลา งูอะไร งูตะออก เด็กๆอย่าเลียนแบบนะครับ แต่ถึงมันไม่มีพิษ ไป อืม ไปแล้วครับ